คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่อยู่เคียงข้างณิชาตั้งแต่เกิดประเด็นดราม่าร้อนเกี่ยวกับที่ว่ากรณีเรื่องราวของโตโน่ภาคินนะคะนอกใจณิชาคุณผู้ชมซึ่งก็คือสาวมุก วรนิษฐ์นะคะเพื่อนคนสนิทของณิชาค่ะโดยนะคะหลังจากเกิดประเด็นดราม่าร้อนแล้วทางด้านของมุกถือเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นนี้นะคะคุณผู้ชมพร้อมกับมีการออกมาฟาดเดือดทางด้านของโตโน่ภาคินนะคะถึงเรื่องประเด็นนอกใจของเพื่อนของเธออีกด้วยเหมือนกันล่าสุดค่ะทางด้านของมุก วรนิษฐ์นี่แหละคุณผู้ชมเธอก็ไปออกงานอีเวนต์นะคะงานงานหนึ่งพร้อมกับมีการออกมาให้สัมภาษณ์และได้เผยถึงประเด็นดังกล่าวนะคะพร้อมถามถึงสภาพจิตใจของเพื่อนสนิทอย่างสาวณิชาด้วยโดยมุกเนี่ยก็เผยคุณผู้ชมบอกว่าอยากให้ทุกคนนะคะให้กำลังใจเพื่อนมุกมากกว่าแล้วก็อยากให้เคารพนะคะการตัดสินใจของทุกฝ่ายมุกเชื่อนะคะว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องเลือกสิ่งที่โอเคสำหรับตัวเองอยู่แล้วสำหรับตัวมุกเนี่ยก็รักเพื่อนมากค่ะเจอกันกับณิชานะคะครั้งล่าสุดเมื่อไหร่โดยเธอก็เผยนะคะบอกว่าจริงๆหลังจากวันเกิดณิชานะคะเราก็มีการนัดกินข้าวกันเรื่อยๆเลยเขาก็ดู happy ดีนะคะและดีขึ้นเรื่อยๆเขาเป็นคนที่ต้องการระยะเวลานะคะค่อยๆจัดระบบความรู้สึกตัวเองเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะก็ให้เวลากับเขาดีกว่าณิชาเนี่ยรักษาใจตัวเองได้ดีนะคะส่วนตัวมุกเองเนี่ยก็ให้กำลังใจเขาด้วยการพากินหมาล่านะคะเพราะว่าณิชาเนี่ยชอบกินหมาล่ามากตอนนี้กินทุกวันเลยนะคะหมาล่าเยียวยาได้ทุกสิ่งคุณผู้ชมเมื่อมีการถามนะคะว่าณิชาเนี่ยมีอาการเศร้าบ้างไหมมุกเธอก็บอกนะคะว่าไม่เห็นค่ะตอนนี้ก็ happy ดีนะคะอยู่กับเพื่อนครอบครัวส่วนตัวมุกเธอก็เผยนะคะว่าเรื่องที่เธอห่วงณิชาเนี่ยมากที่สุดนะคะก็คือเรื่องการ balance นะคะเพราะว่าตอนนี้เขามุ่งหน้าที่งานเยอะฝากติดตามงานของณิชาด้วยนะคะงานที่มีแล้วก็ทำสไตลิสต์ให้เพื่อนสนิทกันด้วยนางเป็นคนที่ชอบแฟชั่นถ้าเกิดใครนะคะจะทำอะไรหรือไปงานไหนให้บอกเดี๋ยวจะแต่งตัวให้นะคะเราคุยกันทุกวันค่ะทราบว่าก่อนหน้านี้นะคะณิชาเนี่ยได้ตัดขาดการเสพโซเชียลมุกก็เผยและคุณผู้ชมบอกว่าเขารับรู้ทุกเรื่องเพียงแค่ว่านะคะไม่ต้องการอ่านคอมเมนต์จริงๆเนี่ยมันต้องอยู่ที่ตัวเขาว่าเขาจะตัดสินใจยังไงไม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะมุกกับณิชาเนี่ยเราคบกันมาเกินครึ่งชีวิตยังไงเรารักกันก็อยู่ด้วยกันตลอดนะคะอยู่เคียงข้าง support เสมอเขา happy ดีทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะหลายคนเนี่ยก็สงสัยว่าณิชากับโตโน่มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันไหม สาวมุกก็บอกนะคะว่าอันนี้เนี่ยต้องรอให้ณิชาออกมาบอกเอง มุกคิดว่านะคะเราทุกคนเนี่ยควรเคารพในการตัดสินใจของเขาด้วย เพราะว่าเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่โอเคนะคะสำหรับตัวเองและสำหรับใจตัวเองอยู่แล้วสำหรับเรื่องที่มุกโพสต์ไปนะคะ เราก็รู้สึกแบบนั้น แต่มุกนะคะก็ไม่สามารถจะไปบอกเขาต้องทำอย่างไรนะคะ ตรงนั้นมันเป็นแค่ความรู้สึกของมุก ปกติเวลาอยู่ข้างนอกมุกจะเรียบร้อยมากนะคะ แต่เวลาอยู่กับเพื่อนสามคนยังคุยดับเพื่อนว่าฉันกลายเป็นคนป่าทั้งที่อยู่ข้างนอกฉันเป็นสาวหวานนะคะ และนี่ก็คือนะคะคำสัมภาษณ์ล่าสุดจากทางด้านเพื่อนสนิทของณิชาอย่างสาวมุก วรนิษฐ์คุณผู้ชมที่ได้มีการเผยถึงสภาพจิตใจของณิชาล่าสุดค่ะคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าแหละสำหรับวันนี้นะคะ ช่วงบ่ายคุณผู้ชมคะทางด้านของณิชาเนี่ยเตรียมออกงานอีเวนต์นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ครั้งแรกหลังจากเกิดประเด็นดราม่าร้อน ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแหละว่าทางด้านของณิชาเนี่ยจะออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ไหมอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ